สิ่งที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีต้องทำก่อนการหาเสียงเลือกตั้ง ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรือนายกเทศมนตรี ต้องแจ้งวิธีการหาเสียงเลือกตั้ง แก่ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบเกี่ยวกับวิธีการหาเสียงก่อนการดำเนินการหาเสียงเลือกตั้ง ดังนั้นเพื่อให้ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สามารถหาเสียงเลือกตั้งได้ตั้งแต่วันที่สมัครรับเลือกตั้ง ควรต้องมีการประสานงานกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด เพื่อเตรียมการในการแจ้งวิธีการหาเสียงเลือกตั้งก่อนวันรับสมัครเลือกตั้ง หรือในวันแรกของการสมัครรับเลือกตั้ง สิ่งที่ผู้สมัครต้องแจ้งก่อนการหาเสียงเลือกตั้งประกอบด้วย หนึ่ง แจ้งการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ สอง แจ้งรายชื่อและจำนวนผู้ช่วยหาเสียง สาม แจ้งพาหนะที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง สี่ แจ้งสถานที่หรือเวทีเพื่อใช้โฆษณาหาเสียงเลือกตั้ง ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ